อย่าลืมคนที่ร่วมสร้าง อย่าลืมทางที่สำเร็จ อย่าลืมเป็นผู้ให้ในวันที่เราเติบโต สวัสดีค่ะ จิกจสรสิริกัญชัยนะคะ ก่อนอื่นได้ขอเสียงปรบมือให้ผู้เปิดโอกาสอันยิ่งใหญ่ พี่เก้งกลพัฒน์กุลบุตรค่ะ อดีตนะคะ จิเป็นคนหนึ่งที่เคยทำมาหลายอาชีพนะคะ อาชีพหนึ่งที่ทำก็คือทำงานประจำ ทำมาประมาณ สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ธุรกิจ เอ็ม เอ็ม หรือว่าธุรกิจ Network Marketing เนี่ยไม่ต้องมาพูดกับจิค่ะ ไม่ชอบไม่ใช่ไม่เชื่อใครอย่ามาพูดกับฉันนะคะ ทำงานอยู่ก็ทำไปตั้งแต่เช้ายันตีสี่นะคะ หัวฟูหน้ายุ่งไม่ไม่ได้สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเลย มีอยู่วันหนึ่งนะคะ วิกฤตชีวิต เราเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่สามีนะคะ ไปมีครอบครัวใหม่ แล้วเราอ่ะเป็นหนี้หนึ่งล้านบาท จิร้องไห้ทุกวันเลย ร้องไห้ทุกวัน ว่าทำไมคนที่เราอยู่ด้วยกันมา เราคิดว่าจะอยู่ด้วยกันจนชั่วเนาะจนแก่จนเฒ่ามาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งตัดสินใจที่จะผูกคอตาย หันไปมองลูกชาย ลูกสาวที่นอนอยู่ประมาณเจ็ดขวบตอนนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจได้ว่าวันนี้ถ้าเราตายไปลูกเราจะอยู่ยังไง ธุรกิจเครือข่ายเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราตั้งแต่นั้นมา เราใช้เวลาสี่เดือนศึกษานะคะ เรียนรู้ทำให้เรามีรายได้ตั้งแต่สี่เดือนแรกนะคะ เอ่อ เป็น เป็นทรัพย์สินเนาะ ในเรื่องของรถใหม่ป้ายแดงหนึ่งคันเลย เราเห็นความสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้หลังจากนั้นนะคะ เอ่อ เราก็ทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอด ล้มลุกคลุกคลาน ทำจากคนที่มีบ้านกลายเป็นคนที่ไม่มีบ้าน ทำจากคนที่ไม่มี เอ่อ มีรถจนกลายเป็นคนไม่มีรถค่ะ ในวันที่เดินมาที่ Happy mpm จีก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีต้นทุนมาเลย แม้แต่ค่าสมัครนะคะ จิได้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองใช้เวลา สี่ เดือนสามารถสร้างรายได้นะคะ รวมทั้งยอดขายมากกว่า หนึ่งแสน บาท